สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มี FC เข้ามาสนใจแล้วก็ได้ทำการสั่งซื้อสำหรับไทรใบด่างนะคะ วันนี้เราก็จัดให้ตามออเดอร์เลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าการตอนต้นไทรใบด่าง มีอายุการตอนทั้งหมดกี่วันค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือต้นไทรใบด่างนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ข้างบ้านค่ะ ก็เป็นทรงพุ่มสวยงามเลยค่ะ ต้นนี้เราได้ทำการตัดแต่งกิ่งทุกปีค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาสูงเกินไปนะคะ นี่ค่ะ คือกิ่งตอนไทรใบด่างที่มีอายุประมาณ 15 วันก็เริ่มที่จะออกรากให้เราได้เห็นแล้วค่ะ เราก็จะปลูกต้นไทรใบด่างเอาไว้ทั้งหมด 2 ต้นค่ะ ต้นนี้ก็จะอยู่ติดกับชายหลังคาบ้านเลยค่ะ เราสามารถปลูกเอาไว้ได้รอบๆบ้านเลยค่ะ แต่ส่วนมากเราก็ควรที่จะตัดแต่งกิ่งให้เขาด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาสูงเกินไปนะคะ แล้วที่เห็นไกลๆนู่นค่ะ ก็คือต้นไทรใบด่างเช่นกันค่ะ เราก็ปลูกเอาไว้ใกล้ๆศาลค่ะ ค่ะ ต้นไทรใบด่างนอกจากปลูกให้ความร่มรื่นแล้ว ก็ยังให้ความสวยงามด้วยค่ะ เป็นไม้ประดับใบสวยค่ะ ที่มีใบด่างแบบสวยงามเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อต้นไทรใบด่างค่ะ เราก็จะตอนให้เป็นกิ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่งเป็นแบบตุ้มตอนค่ะ ลูกค้าสั่งมาเราก็จัดให้เลยนะคะ 4 กิ่ง 200 บาท ส่งฟรีค่ะ ขนาดความยาวของกิ่งก็ 30 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ รับรองว่าปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วด้วยค่ะ หรือบางคนก็อยากได้เป็นแบบถุงชำนะคะ เราก็จัดให้ค่ะ เราก็จะมาชำเขาด้วยกาบมะพร้าวสับเล็กค่ะ แล้วก็จะชำเอาไว้ในถุงดำแบบนี้ค่ะ เมื่อรากเขาเดินขยายเต็มถุงแล้ว เราถึงจะส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นกิ่งตอนค่ะ ที่มีรากเยอะ แล้วก็ออกเร็วมากๆเลยค่ะสำหรับการตอนต้นไทรใบด่างค่ะ การตอนต้นไทรใบด่างนะคะ ถ้าเทียบกับการตอนต้นมะกรูดต้นมะนาวนะคะ การตอนต้นไทรใบด่างเนี่ยค่ะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ออกรากเร็วมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราจะนำมาชำเอาไว้ในถุงดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับมะพร้าวสับค่ะ เป็นการลดน้ำหนักในการขนส่งค่ะ ถ้าใครอยากได้เป็นถุงดำแบบนี้ แล้วก็จะส่งให้ค่ะ ค่ะสำหรับการตอนต้นไทรใบด่างนะคะ เราก็ใช้เวลาเพียงแค่ 20 วันค่ะสำหรับการตอนกิ่งค่ะ รากก็ออกมาเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะนำมาลงถุงชำแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็ประมาณอีก 3-4 วันค่ะ แล้วก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้ากันนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ